คอลัมน์คนปลายซอย ไทยกะล่อนทอง ช่วยคิดวิเคราะห์กันดูสักนิดซิว่า ทำไมชายแดนด้านไทยพม่าจึงเกิดกรณียั่วยุขึ้นไล่เลี่ยกันถึงสองจุด ที่เหนือ ว้าแดงล้ำเข้ามาตั้งฐานในเขตไทยแถวแถวอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ที่ใต้ในน่านน้ำอันดามัน ระหว่างพม่าเกาะสองกับไทยที่จังหวัดระนอง พม่าระดมยิงเรือประมงไทยและจับคนไทยไปสี่คน อ้างล้ำเข้าไปในเขตเขา ปกติไทยพม่าไม่ค่อยกระทบกระทั่งกันด้วยปัญหาชายแดน ตรงกันข้าม ไทยซะอีกที่เป็นฝ่ายอลุ่มอล่วยเพื่อนบ้านมาตลอด และด้วยการเมืองภายใน สภาพพม่าตอนนี้เป็นอย่างไรทุกคนทราบดี แทนที่เขาจะเจียมสภาพ แต่กลายเป็นว่าพม่าชายแดนทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ กลับห้าวแทนห้อยสงบมาตลอด ทำนองร่างกายต้องการปะทะอยากมีเรื่อง ประมาณนั้น ก็เข้าใจ ว่าผู้นำพม่าไม่สามารถคุมสภาพได้ทุกพื้นที่ของประเทศ นอกจากกลุ่มชาติพันธุ์ฉวยโอกาสตั้งตนเป็นใหญ่แล้ว ยังมีมือที่สามเป็นการเมืองภายนอกแทรกเข้าไปสร้างสถานการณ์ลักษณะสวมรอยเสี้ยมให้กระทบกระทั่งอีกต่างหาก สหรัฐยุโรปแทรกเข้าไปในสงครามยูเครนรัสเซีย แทรกเข้าไปในสงครามตะวันออกกลางอิสราเอล ภายในพม่าตอนนี้ทั้งสหรัฐยุโรปจีน กระทั่งในอาเซียนด้วยกันเอง ก็เป็นลิ่ม แทรกเข้าทางรอยแยกในพม่าให้แหกทั้งประเทศไม่ต่างกัน ด้วยเป้าหมายต่างๆกัน ทั้งหมดน่าจะสรุปลงในสมการเดียวกัน คือตอบโจทย์การสถาปนาจักรวรรดิอำนาจตะวันตกขึ้นมาอีกครั้งเพื่อครองโลกภายใต้รหัส New World Order โลกอำนาจเดียวบนความเป็นรัฐบาลโลกของขบวนการ ซี เอฟ อาร์ ใต้อาณัติยิวไซออนิสต์ พูดเฉพาะในภูมิภาคนี้ ระหว่างสองมหาอำนาจโลกจีนสหรัฐ ฝ่ายไหนครองความเป็นเจ้าเอเชียแปซิฟิกได้ ฝ่ายนั้นก็ครองโลกได้ เพราะเอเชียแปซิฟิกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ ทั้งเอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลีย เอเชียใต้เอเชียกลางเอเชียตะวันตกและโอเชียเนีย รวมไปถึงเอเชียใต้สหพันธรัฐรัสเซีย และประเทศในทวีปอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้ที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก ออสเตรเลเซียอาจไม่คุ้นหูกัน มันก็คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และหมู่เกาะใกล้เคียงในมหาสมุทรแปซิฟิก รวมเรียกว่าออสเตรเลเซีย การยึดแค่แผ่นดินประเทศต่างๆได้มากขนาดไหน ก็ไม่สามารถครองโลกได้ การจะครองโลกได้ หัวใจอยู่ที่การครองมหาสมุทร ใครครองมหาสมุทรได้ คนนั้นถึงจะได้ชื่อว่าผู้ครองโลก ทีนี้ในภูมิภาคอาเซียน ธรรมชาติวางตำแหน่งประเทศไทยเป็นหัวใจยุทธศาสตร์ เพราะเป็นประเทศเดียวที่เชื่อมสองมหาสมุทรเข้าถึงกัน คือไทยอยู่ทางด้านมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก การเดินเรือรอบโลกไม่ต้องอ้อมโลกให้เมื่อยตุ้ม จะเรือรบ เรือสินค้า เรือเอี้ยมจุน เรืออีแปะ จากแปซิฟิกทะเลจีนใต้ ตรงมาเข้าอ่าวไทย แล้วลอดช่องแคบมะละกาออกทะเลอันดามัน มหาสมุทรอินเดีย ไปเข้าช่องแคบฮอร์มุสระหว่างอ่าวโอมานกับอ่าวเปอร์เซีย ขนน้ำมันแถบประเทศตะวันออกกลางได้ทั้งหมด โลกถึงกันแค่ลัดนิ้วมือเดียว ตรงประเทศไทยนี่เอง นี่แหละ มหาอำนาจถึงอยากได้ไทยเป็นเมีย เพราะไทยมีทะเลสองด้าน ติดกับสองมหาสมุทร ส่วนพม่ามีอันดามันด้านเดียว จีนทางยูนานใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้า สร้างถนนทำทางรถไฟ ทำท่าเรือน้ำลึกที่แม่น้ำอิระวดี ทำท่าเรือน้ำลึกที่ทวาย ใกล้ๆกับกาญจนบุรีด้วย เพื่อใช้เป็นเส้นทางทะลุออกมหาสมุทรอินเดีย ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง โน่น ไปตะวันออกกลาง ไปยุโรป ไปแอฟริกา โดยไม่ต้องลอดช่องแคบมะละกา ไทยพม่า สัมพันธ์กับเอเชียแปซิฟิก ด้านยุทธศาสตร์ครองโลกคร่าวๆประมาณนี้ แต่ไทยห่วงเนื้อห่วงตัวพอประมาณ ไม่ปล่อยใจให้ใครตราหน้าเป็นดอกไม้รายทาง ที่จะแวะเด็ดดมได้ตามใจชอบ เพราะอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงเข้าลักษณะเมื่อเขาเอาไม่ได้ด้วยเล่ห์ เขาก็เอาด้วยมนต์ เมื่อเอาด้วยมนต์ไม่ได้ ก็เอาด้วยคาถา เมื่อเอาด้วยคาถาไม่ได้ ก็ใช้ลีลามหามิตร มหาโจร ยุแยกแทรกซึมทำให้ตาอินตานาทะเลาะตบตีกัน แล้วตัวเองสถาปนาเป็นไตอยู่ แทรกเข้ามาคั่นกลางอ้างพิทักษ์สันติภาพ แล้วทางขาฮุบซ้ายฮุบขวา ทำไปทำมาพื้นที่ไทยพม่าจากสนามการค้าชายแดน กลายเป็นสนามรบ ให้สองมหาอำนาจกระทืบบาดใส่กัน เพื่อแย่งชิงไทยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ ในศึกชิงเจ้าเอเชียแปซิฟิก ฝ่ายที่ซวยคือไทยเรา อย่างตอนนี้ จักรวรรดิอำนาจตะวันตกเห็นแล้วว่าการเปิดศึกหลายด้านทั้งยุโรปตะวันออกทั้งตะวันออกกลางไม่เป็นผลดีกับตัวเอง ในตะวันออกกลางให้ยิวอิสราเอลพักรบสงบศึกกับฮิสบุลลอฮ์เลบานอนชั่วคราว หันไปเล่นยุทธศาสตร์เชิงกล ในศึกยูเครนรัสเซียก่อน แต่ดันเกิดศึกซ่อนศึกระหว่างสองอเมริกันเท่าซะนี่ ก่อนไบเดนจะไปก็ประเคนบั้งไฟ Attack ขึ้นให้เซเลนสกี้ยูเครนขยี้ยั่วยุรัสเซีย แต่จัดไปสิบ ปูตินตอกกลับด้วยอเรชนิก ขีปนาวุธเร็วเหนือเสียง ดอกเดีย ทั้งสหรัฐทั้งยุโรปเรียกว่าทั้งนาโต้เยี่ยวไม่ออกจนถึงเดี๋ยวนี้ ฝ่ายทรัมป์ที่นอนรอ ยี่สิบ มกราเพื่อรับมอบตำแหน่งเป็นทางการ ได้แต่นั่งมองการวางยาของไบเดนตาปริบๆก็ไม่รู้เท่าไหน ซิกแนลให้กลุ่มกบฏในซีเรียเข้ายึดเมืองอเลปโปเมืองใหญ่อันดับสองของซีเรีย เป็นการดึงขารัสเซียที่กำลังขย่มยูเครนให้ต้องหันกลับไปช่วยประธานาธิบดีอัลฮัสซาดที่รัสเซียหนุนอยู่ เดินหมากตานี้ปุ๊บ ทรัมป์ส่งตัวแทนไปยื่นแผนสันติภาพกับปูตินปั๊บ เลิกกันนะยูเครน แล้วสหรัฐจะเลิกคว่ำบาตรรัสเซียไม่ให้ยูเครนเข้านาโต้ ทำไมตกลงก็จะส่งอาวุธที่เหนือกว่า Atacms เป็นสิบเท่าให้ยูเครนมาเล่นรัสเซียให้ยุ่ยเลย นอกจากเครมลินตัวแทนทรัมป์ก็ไปบอกเซเลนสกี้ดินแดนที่รัสเซียยึดไปตอนนี้ ยกให้เขาไปทั้งหมด แล้วแผ่นดินยูเครนที่เหลือทั้งหมดตอนนี้จะให้นาโต้ส่งเจ้าหน้าที่หนึ่งแสนนายเข้ามารักษาสันติภาพ ทำไมโอเคจะเลิกส่งอาวุธให้ งบช่วยเหลือก็จะตัดเฮี้ยน เซเลนสกี้จะกลายเป็นซุกี้แห้งแง่แก่ ใครดูก็รู้ทั้งโลก ว่านี่แผนหลอกเด็กของไตอยู่ หวังกินตับตาอินตานาที่ผู้เสนอสหรัฐยุโรป ไม่บ้าก็เมา ฉะนั้นใครที่รอ ยี่สิบ มกราทรัมป์ขึ้นว่าการแล้วสงครามจะจบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ก็เหมือนรอแจกทันทีคนละ หนึ่งหมื่น บาทอายุ สิบหก ปีขึ้นไปได้ทุกคนนั่นแหละ พูดแล้วก็นึกถึงเจ้าของหมา ตอนออกจากส้วมหมามาดมตูดจมูกฟึดฟึดแล้วก็เดินพันแข้งพันขาตามเป็นพรวน โลกแม้เข้าโซนเปลี่ยนยุค แต่ทฤษฎียุแย่ให้แตกแยกแล้วแทรกเข้าควบคุมปกครองยังใช้ได้ อย่าถามว่าสงครามเกิดไม่เกิด ต้องถามว่าเราจะเข้าสงครามไร้รูปแบบโดยไม่เสียรูปแบบสไตล์ไทยกะล่อนทองด้วยลีลาไหนเท่านั้นแหละ เปลวสีเงิน สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด